กับอัญชลีทิวรังยตาสันติทะตตาปราชาปชาติกา เทเตตุ ธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะ
ต้น
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ ภะเวเวภิกขเว ทุลมะปุคคลา โลกัสมิงติ ก่อนอื่นอาตมาภาพ ในนามคณะสงฆ์ ก็ต้องขอ แสดงความเสียใจ นะกับบรรดาลูกๆหลานๆของผู้วายชนก็คือคุณโยมแม่สายหยุดโอแก้ว จากที่ท่านนั้นได้ ถึงเวลาที่จะต้อง ทำการลาจาก แต่ มีพบ ก็มีจากอย่างว่าโยม นะฉะนั้นในวันนี้ญาติโยม มางานศพ มาส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สายหยุดโอแก้ว วันนี้โยมบอกแปลก แต่แปลก ตรงที่ว่าวัดหมกแถว ชอบนำล่อง วัดอื่นจะทำไม่ทำ ฉันไม่ได้ไปอะไรตรงไหนอย่างไร คือที่ทำแบบนี้ก็ ประโยชน์หลายๆอย่าง เรื่องแรกก็คือทำตามนั่นแหละ ซึ่งอาตมาภาพก็ ไปเทศมาหลายๆวัดหลายๆจังหวัด เนี่ยการเป็นพระนักเทศของพระครูเทศธรรมจักรนั้นไม่ใช่ถ้าพูดกันหยาบๆว่า ไม่ใช่หากินเฉพาะในอุทัยธานีที่เดียว ไปทั่วเมื่อไปแล้วก็ได้เปรียบวัดอื่นๆ แต่ ไปลงตะแจก ไปเหนือไปใต้ เมื่อไปแล้ว เราก็ต้อง พิจารณาด้วย ไม่ใช่ไปเทศสักว่าเทศเทศ เทศแล้วกลับได้ทำเพลงไม่ใช่ คือไอ้เทศแล้วต้องพิจารณาพิจารณาอะไร พิจารณา เอาวิธี การต่างๆแต่ละสถานที่ เอามาเรียกว่าเอามา ใช้ ปรับปรุง และก่อนที่จะเอามาใช้นั้นก็ต้องดูถึงประโยชน์ คิดให้มากๆว่าจะลงเอยได้ในโยมเออ ฉันคิดมาหลายปีแล้ว แต่ ไอ้ที่คิดได้มันเริ่มเลยจากฟังหลวงพ่อพุทธทาส หลวงพ่อพุทธทาสบ้างหลวงพ่อวัดชลประทาน เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงได้ก็เนื่องด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเกิดจากความกระทำและความคิดของมนุษย์เท่านั้น ไม่ว่าวิธีการใดๆจะทำอะไรอย่างไรล้วนแล้วแต่มันเกิดจาก สมองความคิด ของมนุษย์ หลวงพ่อวัดชลประทาน ท่านบอกเปลี่ยนแปลงได้ แต่ คงไว้ซึ่งประโยชน์ ถ้าเปลี่ยนแปลงไว้แต่เปลี่ยนแปลงแล้วไว้ซึ่งประโยชน์ได้ประโยชน์อันนั้นแหละสมควรที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดมันดีอยู่แล้วเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ควรที่จะไปเปลี่ยนแปลง ก็มาพิจารณาว่าเออมันก็จริง แต่จริงอย่างที่คำหลวงพ่อได้ปรารภ ในเทปในรายการต่างๆก็มาพิจารณาถึงการฟัง ฟังธรรม ฟังธรรมในระหว่างก่อนที่จะ มีการเผาศพ ส่วนใหญ่โยมที่ไป งานศพกันมาในอุทัยธานีไม่ต้องไปที่อื่นนะเพราะที่อื่นก็ไม่เหมือนเรา อุทัยธานี แต่ก็มีลำดับการตามๆกันมา บ่ายโมงพระเทศน์ขึ้นศาลา พระเทศน์ก็มอง ไม่ได้มองเครื่องกันนะ จะไปเข้าใจผิดที่ว่ามองเครื่องกัน มองดูว่ามีใครมาบ้าง ไอ้คนนี้ลูกเขยไอ้คนนี้ลูกสะใภ้ คนนี้ลูกอีคนนั้นไอ้คนนี้นับมานับไปได้สิบคน เอาวะ กูอ่านหนังสือมาทั้งคืนกูอ่านให้คนฟังสิบคนเท่านั้นเนี่ย ประโยชน์มันได้น้อย แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนโยม เปลี่ยนก็คือจากบ่ายโมง มาเทศเอาสักตอนตอนเผาจะประโยชน์เยอะ เพราะ อะไรเพราะโยมมาแล้ว โยมก็ต้องได้อะไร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  อะไร ติดมือไปบ้าง ไม่ใช่เขาแล้วเขาเลย ไอ้ที่ว่าได้ก็คือไม่ใช่ได้เงินได้ทอง ได้ก็คือได้ความคิดได้คติธรรมจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ที่พระองค์ได้ วางหลักธรรมต่างๆไว้ และพระเอกแต่ละรูปแต่ละองค์นั้นก็มีวาทะลีลา มีโวหารไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไปเราต้องได้ประโยชน์จากตรงนั้น ไม่ใช่ไป แค่เจอหน้ากันมากูมานะงานแม่มึงนะ แต่อย่าหาว่ากูไม่ได้มานะ บางคนไปแค่นั้นจริงๆโยม ไปงานจบไปให้แค่ลูกแค่หลานก็เห็นนั้นว่ามานะ ฉันยังเคยอยู่ ฉันยังเคยทำอย่างนั้น ไอ้ที่เคยทำอย่างนั้นก็ว่าไปไกลๆต่างจังหวัด เรามาคิดเวลาถ้าเกิดเราไปฟังเขาสวดกลางคืน กลับถึงวัดกันนู่นแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ก็เลยสรุปเนื้อในใจความเดี๋ยวไปเช้าทำบุญให้เขาเห็นหน้าหน่อยแล้วก็กลับ เคยคิดเหมือนกัน แต่ ฉะนั้นการเทศนา ในรูปแบบนี้ ก็คือญาติโยมทั้งหลายที่มานั่นแหละจะได้ประโยชน์ได้ประโยชน์จากคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ เป็นการประหยัดด้วย วันนี้พลาดไปนิดเดียว ตรงที่อาตมาไม่ได้สะกิดเจ้าภาพ นะ คิดไปแล้วแต่ว่าลำดับมันเยอะอยู่ นะถ้าเกิดอาตมาสะกิดเจ้าภาพ ไปโยม เดี๋ยวมาติกาเตะโกนเมนเลยนะเอาไปจัดตั้งให้สวยคนนั้นน่ะ อาจารย์ตุ้ยมันเหนื่อย ใช่ไหม ไม่ต้องมา คนตีก็ตี แดดก็ร้อนสามรอบมันไม่น้อยที่ไหนแล้วคนเดินก็จบอ่ะ อาจารย์ตุ้ยก็ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเล่นนี่กินข้าวหรือเปล่าลูกก็โทรไปอาจารย์ตุ้ย หลวงพ่อจะขึ้นเทศแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว โยมไม่หยุดก็นอน ระนมมือพ่ออยู่เนี่ย เมื่อไหร่อาจารย์ตุ้ยจะมาที่ว่าจะขึ้นเมรุแล้วเมื่อไหร่จะมาเนาะ อาจารย์ตุ้ยก็มาก็ ลูกหลานญาติมิตร ไอ้บางก็นั่งสูบยาไอ้บางก็นั่ง ดื่มน้ำไอ้บางก็คุยกันไอ้บางก็ นินทากันบ้างก็มี นะ แต่ไม่ไม่ไม่เคยหยุดนอนไม่รู้เรื่องเลย ไม่เคยหยุดก็คงจะนึก อะไรจะตุ้ยจะมา นะแต่ถ้าเกิดมา บนขึ้นเลยรอโยมอย่างเดียวรอพระเทศน์หลังจากพระเทศน์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพระไปแล้ว กล่าวประวัติทอดผ้าอะไรว่าไปม้วนเดียวจบ เนี่ยม้วนเดียวจบ สองประโยชน์อย่างแรกหนึ่งอาจารย์ตุ้ยไม่เหนื่อย สอง ไม่ต้องหาเครื่องมัดเต่าให้มัน เสียเวลา ไม่ต้องมาเป่า เดินก็ทำไมเลยโยม นะ ไม่ต้องเป่าไม่ต้องอะไรแล้วศพเนี่ย เมื่อตายไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ต้องมาห่วงหาอาทรกันแล้วมันตายปุ๊บ รอเวลาที่จะสลายร่างอย่างเดียว ความดีก็ไม่มีความชั่วก็ไม่มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง นะ ถ้าเราคิดจะรัก ถ้าเราคิดจะกตัญญู ถ้าเราคิดจะห่วง ถ้าเราคิดจะห่วงต่อผู้มีพระคุณเนี่ย เอาตอนที่มีชีวิตอยู่นี่ ท่านชอบกินอะไรช่วยกินเลยโยม นะ ชอบกินอะไรชอบอะไรตอนมีชีวิตมีหูมีตามีจมูกหายใจมีตามองเห็นมีหูฟัง เอาเถอะ หน้าเรียนแม่อยากกินทุเรียนซื้อทุเรียนให้กินจะไปกันเอง พ่อแม่ไม่กินจนระบบ สำคัญลูกหลายๆที่ผ่านมาเห็นไหมเยอะ ที่ตอนมีชีวิตอยู่นี่โยม อยากจะได้อะไรไว้ก่อนแพงแม่กินอะไรกินของแพง ที่ดอก เขาว่าทุเรียนมันออกแล้วว่า เจอมาฝากแม่สักลูกหนึ่งนะ ลอง เท่านั้นเท่านี้แก สรรหากินนะแม่นะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น อยากกินอยากกระทั่งตายก็ไม่ได้กิน แม่อยากกินขนมจีนว่ามันมีตลาดนัดซื้อมาให้สักหน่อยนะลูก เอ๊ะ ไอ้ของที่มันยังนี้ คือสารพัดเลยผัดมาผัดไปผัดไปผัดมาก็ไม่ได้กิน แต่เวลาตายปุ๊บโยมจะเห็นเยอะเลย ไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีสารพัดเลยใส่ถ้วยน้อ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 ย วางบนหัวไอ้ใส่โต๊ะไว้บนหัวโลง แต่เช้ามาเต็มหมด หมูทอดปลาทอดไก่ทอดสารพัดเลย แบกกันไปไหวแม่ กินกันนะแม่นะ แต่เช้าก็กินแต่เนี่ยแม่ชอบตอนที่อยู่ก็ไม่ได้กินกินแต่แม่นะ อีตอนอยู่ไม่ให้กินแต่ตอนตายเชื่อเอาไว้กิน โยม มีใครเคยเห็นผีขึ้นมากินของไหมเนี่ย วันรุ่งขึ้นมากระทายกว่า เฮ้ยไอ้พวกนั้น มึงเปลี่ยนอาหารให้แม่มึงยังว่า ไปแล้วหาคนดีนะมาเปลี่ยนไปว่าทำละเห็นเหลือแต่ถ้วยเปล่าหมูหมดปลาหมดเนื้อหมดโอ้ ใจเต้นตัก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 แม่กินเข้าไปหมดแล้ว ที่ไหนไอ้แมวจะหาเรื่อง เพราะฉะนั้นตอนที่มีชีวิตอยู่ในโยม แต่ฉันไม่ได้ว่าใครนะ พูดกันถึงความเป็นจริงสัจธรรมความจริง ดูแลกันก่อน แต่ดูแลกันก่อน พ่อแม่ไม่ไม่กินจนลูกจนแต่ถ้าลูกไม่แน่อาจจะกินจนพ่อแม่จนได้ นะ อาตมาไปเทศไปทำขวัญท่านพระ โควิดพุทธแก่นท่านพูดอยู่เสมอว่า หน้าหนาว พ่อแม่ก็ไม่กลัว หน้าร้อนก็ไม่กลัวหน้าฝนก็ไม่กลัวแดดก็ไม่กลัวแดดแค่ไหน ร้อนแค่ไหนหนาวแค่ไหนต้องไป ไม่กลัว แต่มีอยู่อย่างที่กลัวกลัวที่สุดคือ กลัวลูกไม่มีกิน นั่นคือใจพ่อใจแม่โยม นะเพราะฉะนั้นก็ฝาก ลูกๆทั้งหลายที่มีพ่อมีแม่ยังมีชีวิตอยู่ยังกินได้ดูแลกันดี ไม่ใช่ว่า อย่างที่พูดให้ฟังเมื่อสักครู่จะมานึกถึงว่าเออพ่อชอบแม่ชอบที่ตอนท่านตายไปแล้วมันไม่ถูกเรื่อง นะ บางทีบังคับพระอยู่นะ เจ็ดวันมัคคายกอ้าว ลูกๆเฮ้ยลูกสะใภ้ลูกบัว วันนี้เจ็ดวันแล้วทำบุญให้ถึงแม่ถึงพ่อหน่อย มาประเคนพระให้ถึงมือ ลูกย่องย่องย่อง ข้าวเหนียวสังขยาเลยจานมาเลย ประเคนพระ ประเคนพระอย่างเดียวไม่พอ บังคับพระอีก หลวงพี่ ข้าวเหนียวสังขยาเนี่ยพี่สั่งแม่ชอบจังเลย ที่ตอนอยู่อยากกินไม่ได้กินหลวงพี่ฉันเยอะๆนะจะได้ถึงแม่ แม่ไม่ได้กิน หลวงพี่ ข้าวเหนียวหน้ามะเขือเนี่ยพี่สั่งแม่มีชีวิตอยู่อยากกินชอบกินแต่ไม่ได้กิน วันนี้หลวงพี่ฉันเยอะๆนะจะได้ถึงแม่ พระนั่งยิ้ม แม่มึงไม่ได้กินแล้วแต่กูว่าอิ่มแน่วันนี้ แต่ ถึงบอกว่าสัจธรรมความจริงเนี่ยมันมีอยู่ในใจคน แต่ไม่ใช่จ้องอย่างเดียว แต่มึงรวยเท่านั้นมึงรวยเท่านี้กูจนไอ้นั่นจนไอ้นี่มี ไอ้นี้ไม่เกิดประโยชน์โยม ดินทาตั้งแต่เกิดยันตายเวลาตายแล้วก็ต้องมาเผากันไม่พ้นโยม แล้วก็ไม่ได้แค่บ้านจะเผาด้วยยิ่งอยู่ในหมู่เดียวกันยิ่งแล้วเลยก็ต้องเผาสถานที่เดียวกันสถานที่สุดท้ายก็คือบ้านหลังสุดท้ายเผาเท่าไรเท่าไรเท่าไรเนี่ยเมรุหลังนี้ก็เผาไปเยอะแล้วจนจำไม่ได้ไม่เห็นเต็มสักทีหรอก แต่เพราะฉะนั้นเมื่อ เราเกิดมาเนี่ย เราก็ต้อง อาศัยกัน พึ่งพิงกัน ให้เรา ต้องเข้าใจตัวเองว่า เรานั้นไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก ถ้าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ว่า แต่เราอยู่กันเป็นบ้าน เราอยู่กันเป็นหมู่ แต่เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ ช่วยเหลือกัน ไม่ใช่ว่า จ้องอย่างเดียวอันนั้นไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้น วันนี้ญาติโยม มา อย่างน้อย โยมก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี เดินกันตุ้ยไปเรื่อย นะสอง อะไร ไม่ต้องอะไรอาวรณ์ ก็คือจะตุ้ยไปเรื่อยไม่ต้องหาเครื่องแห่มาแห่สาม ไม่ต้องไปซื้อผ้ามาสี่สิบห้าสิบผืนให้พระมาสกุลนะครับ มาติกาเสร็จถวายความก็ได้พรไปเลยกลับเลย มาพิจารณากันบนเวทีโยม เอาพอสมควร นะไม่ต้องมากหรอกโยมพ่ออาตมานี่ มีสัจธรรมอยู่ในใจ ผู้ใหญ่บุญรอดมีสั่งนักสั่งนาเลยท่านพระครู ถ้าตายแล้วขอแค่สามอะไรสามหลวงพ่อล่างบนสาม โยมพ่อบอกเอาไว้สามคืน พระ คนขึ้นทอดผ้า สามคน ห้ามทำเหนือคำสั่ง บอกโยมลูกเป็นพระครูก็หมู่ก็มีเอาก็เรื่องของคุณ อันนี้เรื่องของโยม ฉันก็มาคิดเออโยมพ่อก็คิดถูกโยมพ่อบอกตายแล้วไม่มีประโยชน์ ไม่สารพัด ดีโยมแต่ไม่ได้ธรรมะจากโยมพ่อ เอามาเผื่อแผ่เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามา และก็ให้พิจารณา แต่ สักวันหนึ่ง เราก็เป็นที่นี้เลยโยม ถ้าฉันอยู่โยมตายก่อนฉันเทศ แต่ถ้าเกิดฉันตายก่อนองค์อื่นเทศฉันไม่รู้ว่าเทศตรงนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดโยมที่อยู่ตายก่อน ฉันจะเทศตรงนี้ นะ เทศเพื่อให้โยมได้ธรรมะได้เกล็ดเล็กๆน้อยๆให้รู้จักสัจธรรมความจริง ให้เราเอาปัจจุบันเนี่ยมาใช้โยม เห็นไหมวันนี้ไม่ใช่แค่เรา ที่ชอบใจ โยมมองไปบนเมรุเลยโยมไม่ใส่หยุด ยิ้มปันหยุดมันชอบใจ ชอบใจนะ แต่ โยมเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ก่อน ถ้ารู้ตัวว่าจะยังไงถ่ายรูปยิ้มยิ้มเอาไว้บ้างโยม นะอย่าไปนั่งปึ้ง ไม่ชอบใจพระทำเลย คนมามากมาน้อยพวกมึง เห็นรูปโยมไม่ใส่หยุดเลยชื่นใจ และก็ ทำเป็นเรื่องเป็นอย่าง จริงๆแล้วไม่ใช่แม่สายหยุดหรอก ฉันลั่นวาจาไว้ ปรึกษากันไว้ นะไม่ว่าจะเป็น โยมพี่พงษ์ แม้กระทั่งอาจารย์ตุ้ยก็ทราบดีว่ามาจะทำการเปลี่ยนแปลง และลั่นวาจาไว้ว่าใครตายต่อไปนี้ฉันจะเทศน์ลา โยมไม่ประทวนนั้นมาตายก่อน ไอเราก็มาอยู่งานนี้ก็แน่นมือไปหมดเอ้า โยมเมฆเดี๋ยวไปงานหน้าใครเจอแน่ที่ไหนไม่หยุดมาพ่อ แล้วก็ เสียตอนไหนไม่เสีย เสียเอาตอนที่พระทำงานกำลังสวดทำอะไรอยู่นู้น หันคาไม่สวดทำอะไรอยู่หันคา ที่ต้นบ้างพระมั่งโทรไป แหมไอเราก็ใจคอไม่ดี ไอ้สวดที่โน่นก็สวด แต่ ก็เป็นอันว่า อย่างที่ได้กล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง ว่าอันไหนที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเกิดประโยชน์ นะ ก็เปลี่ยนแปลงได้ ฉะนั้นในวันนี้ญาติโยม อาตมาก็คิดว่าพร้อม พร้อมแน่ พร้อมที่จะได้ร่วมกันส่งดวงวิญญาณ น้อยๆของคุณโยมแม่สายหยุดเพื่อที่จะได้เดินทางต่อไปสู่ ยัง ภพเบื้องหน้า ในการอันเป็นที่สุดแห่ง ที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญกันมาแล้ว จงดลบันดาลอภิบาลรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้ประสบกับสิ่งอันพึงประสงค์สมความปรารถนา และถึงความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยในประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสมบัติ ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุบัติอันตรายทั้งปวง สมดังมโนปณิธานทุกประการเถิดแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการ ฉะนี้
สาธุหันธมยังสาธุกาลังกโรมาเส